อ่ะเห็นไหมมันหมุนปุ๊บปุ๊บนี่ได้โทเค็นตรงนี้มาปุ๊บ ก็ต้องกราบสวัสดีสวัสดีน้องๆเด็กไทย
Chegou a hora,
ทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับพี่แล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง
solta o som.
BreeS Channel นั่นเองนะครับก็วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Garena Free Fire Thailand นั่นเองนะครับ
Chegou a hora,
ในส่วนคลิปนี้นะครับผมสำหรับการรับชุดฟรีกิจกรรมอัปเดตเข้าเซิร์ฟไทยเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับกิจกรรมครบรอบ
solta o som.
Free Fire สี่ ปีนั่นเองนะครับบอกเลยว่าสุดจัดแน่นอนสำหรับชุดรับฟรีๆถาวรกันยกเซิร์ฟแน่นอนนะครับจะรับยังไงเป็นกิจกรรมอะไรเป็นกิจกรรมแบบไหนก็อย่าลืม
Chegou a hora,
ดูคลิปนี้ให้จบกันด้วยนะครับเดี๋ยวจะไม่เข้าใจนั่นเองนะครับใครดูไม่จบบอกเลยว่าไม่เข้าใจแน่นอนแล้วก็จะได้รับชุดฟรียากมากขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็คลิปนี้เหมือนเดิมครับผมพี่ขอ
solta o som.
แปด พัน ไลค์แล้วกันนะครับถ้า
Chegou a hora,
ถึงแปดพัน
solta o som.
ไลค์พี่มีของฟรีแจกนะครับไม่ว่าจะเป็นบัตรกันหน้าไม่ว่าจะเป็นเพชรนะครับบอกเลยว่าแจกใต้คอมเมนต์แน่นอนนะครับถ้าถึง แปดพัน ไลค์นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่วยกัน ด้วยนะครับผมนะ
Chegou a hora, solta o som.
แล้วก็อย่าลืมนะครับไปกดติดตามนะครับช่อง TikTok พี่ด้วยนะครับชื่อเหมือน YouTube เลยนะครับพี่จะลงคลิปสั้นๆในคลิป TikTok นะครับเป็นพวกสอน แท็กติกเล็กๆ
Chegou a hora,
น้อยๆนะครับแล้วก็แจกเพชรนะครับประมาณนั้นอย่าลืมไปกดติดตามกันด้วยสำหรับช่อง
solta o som.
TikTok BreeS Channel กันด้วยนะครับตอนนี้ใกล้จะ สองแสน ผู้ติดตามแล้วนะครับผมก็อย่าลืมไปกดติดตามกันด้วยนะครับทีนี้มาเดี๋ยวขอไปอธิบายในส่วนเรื่องโทเค็นที่บั๊กกันก่อนนะครับตอนนี้ก็คือ จี เอ็ม เนี่ยได้ส่งมาไปให้เป็นที่เรียบร้อยสำหรับคนที่สุ่มไปแล้วนะครับแบบว่าใช้เพชรไปแล้วแล้วมันมันขึ้นว่าโทเค็นซ้ำอ่ะที่พี่ทำคลิปแบบว่าโทเค็นบั๊กนั่นแหละตอนนี้ทางทีมงานนะครับได้ส่งกล่องให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่เป็นกล่องตัวนี้เลยนะครับเนี่ยก็คือพี่ได้ซ้ำกันเจ็ดกล่องเนาะ จี เอ็ม ก็เลยส่งให้เจ็ดกล่องนั่นเองมาเราเปิดกันเลยนะครับผมปั๊บ โอเคเปิดเลยเรียบร้อยนี่ตอนนี้ก็หายบั๊กเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับโทเค็นภาคใต้นั่นเองนะครับแล้วก็มีอัปเดตเข้ามาใหม่ก็จะเป็นเอ่อโทเค็นอะไรนะเดี๋ยวไปดูแป๊บหนึ่งนะพี่ไปดูแป๊บหนึ่งนะอยู่ในส่วนเอ่อนี่ นะครับเป็นกล่องภาคอีสานนั่นเองนะครับเป็นกล่องเดเมนทรีนั่นเองนะครับนี่กล่องเดเมนทรีเลยนะครับนี่มาใหม่ล่าสุดสามสิบโทเค็นเท่านั้นนะเพื่อจะรุ้นตัวละครนะครับแล้วก็จะมีการ์ดทองโอ้โห เก้าพัน เลยเหรอ โอ้เยอะจัดๆนะครับอ่ะแล้วก็จะมีตัวละครอื่นๆด้วยนะครับโอ้โหลุ้นได้หลายตัวเลยทีเดียวนะครับสามสิบเพชรเท่านั้นนะครับใครที่อยากได้ก็ลองมาสุ่มกันดูเผื่อดวงดีนะครับแล้วก็มีกิจกรรมมาใหม่เป็นตัวนี้เป็น skin ปืนนะครับที่เข้ามาใหม่ล่าสุดเลยนี่นะครับผมโอ้โหอย่างเท่เฟี้ยวฟ้าวมากนะครับผมเฟี้ยวฟ้าวมากประมาณนี้เลยสำหรับกิจกรรมที่เข้ามาใหม่แล้วก็ ในส่วนของฟรีก็จะมีในส่วนกิจกรรม login รับตั๋วนะครับนี่นะครับประมาณนี้แหละนะครับสำหรับกิจกรรมเข้ามาใหม่นะครับทีนี้มาเราไปดูกันดีกว่านะครับสำหรับการรับชุดฟรีๆตอนนี้กิจกรรมนะครับในส่วนเป็นตู้นะครับเป็นตู้หาโทเค็นรับของรางวัลฟรีๆจะเป็นยังไงไป เราไปดูกันเลยนะครับผมโอเคนะครับตอนนี้เราอยู่ในเว็บ พี เจ สปิน ดอท คอม เป็นที่เรียบร้อยนะครับตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษก็คือเติมห้าร้อยบาทขึ้นไปรับฟรีๆอีกห้าร้อยเลยหรือรับคูณสองนั่นเองนะครับเติม หนึ่งพัน ได้รับฟรีอีก หนึ่งพัน เลยนะโปรโมชั่นนี้มีจำนวนจำกัดนะครับช้าหมดอดได้เลยนะครับลิงก์สมัครลิงก์สุ่มอยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับพอกดลิงก์เข้ามาแล้วกดสมัครสมาชิกตามพี่ได้เลยนะครับตัวนี้แล้วก็ล็อกอินด้วย Facebook ได้เลยง่ายๆนะครับผมโอเคนะพอล็อกอิน Facebook เสร็จให้กดกลับมาหน้าแรกแล้วก็เลื่อนมาข้างล่างนะครับผมเติมเครดิตตรงนี้เลยกดที่เติมเครดิตนะครับแล้วก็โอน wallet ไปที่เบอร์ศูนย์ หก สี่ แปด เก้า แปด ห้า สอง สาม สามนั่นเองนะครับแล้วก็ใส่เบอร์ wallet ของเราเข้าไปแล้วก็จำนวนเงินที่โอนไปตามงบน้องๆเลยแต่พี่แนะนำคือเติมห้าร้อยบาทขึ้นไปเราจะได้ฟรีอีกห้าร้อยเลยนะครับพอโอนเสร็จใส่เบอร์เสร็จก็กดตรวจสอบยอดได้เลยเครดิตก็จะเข้าแบบพี่เลยนะครับนี่นะครับจากนั้นกดมาที่หน้าแรกนะครับมาทีนี้พี่มีเกมใหม่มาแนะนำนะเป็นเกมเศรษฐีลุ้นของเทพมี ไอ ดี ท่าปักธงด้วยนะครับโอ้โห รอบละยี่สิบเครดิตเท่านั้นกดเข้าไปเลยครับผมอ่านะครับอันนี้ก็จะเป็นหน้าเกมใหม่นะครับตอนนี้บอกเลยว่าเห็นบอกว่าเด็กๆบอกพี่ว่ายังบั๊กอยู่นะครับพี่ก็เลยมาลองสุ่มให้น้องดูนะครับว่าตอนนี้ยังบั๊กอยู่หรือเปล่านะครับนี่เลยเป็นเกมนี้เลยนะครับเป็นเหมือนเกมเศรษฐีเลยหลายคนเคยเล่นกันนะครับมาเข้ามาหน้าแรกขอปิดเพลงก่อนมันเสียงดังนะครับแล้วก็กด speed เลยเพราะว่าจะเร่งความเร็วให้นะครับผมให้เวลาสุ่มนั่นเองนะครับไปครั้งแรกเท่าไหร่ ครั้งแรกเท่าไหร่ ครั้งแรกสิบสองโอ้โหโคตรเยอะ โอ้โหเยอะจัด โอ้โหได้สิบห้าเครดิตดูดิ เครดิตออกโคตรเยอะ โอ้โหขาดไปแค่ขาดทุนแค่ห้าเครดิตเองนะ โอ้โห อันสองเครดิตโอ้โหได้เยอะอยู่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  เอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะ เอาว่ะสิบสองเฮ้ยเอาอยู่นะสิบสองไป ปุ๊บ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  เฮ้ยหมุนฟรีเฮ้ย มีหมุนฟรีด้วยเอาจัด หกได้อะไรวะ เฮ้ย รอบเดียวเลยเหรอเฮ้ยไอดีท่าปักธงเฉย เรียบร้อยครับผมพี่ได้เรียบร้อยนี่มาเรียบร้อยนี่ คุณได้รับไอดีท่าปักธงจากนั้นกดโอเคไปได้เลยแล้วก็กดมาที่หน้าแรกนะครับผมแล้วก็กดมาที่ติดต่อตรงนี้เลยนะครับนี่นี่มันจะได้เป็นหน้าแฟนเพจแล้วเราทักไปบอกเลยว่าเราสุ่มได้ไอดีท่าปักธงนี่เขาส่งให้ภายในห้านาทีเลยนะครับรีบๆเลยนะครับโปรโมชั่นรับห้าร้อยบาทฟรีๆมีจำนวนจำกัดนะครับช้าหมดอดได้เลยนะครับลิงก์สมัครลิงก์สุ่มอยู่ใต้คลิปนี้เลยด่วนๆเลยนะครับผม โอเคนะครับทีนี้เรามาดูในส่วนตู้ตรงนี้เลยเป็นตู้หาโทเค็นนั่นเองนะครับไม่ใช่โทเค็นเนี่ยเป็นตั๋วครบรอบนั่นเองนะครับตั๋วตรงนี้เห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยนี่นี่ตรงนี้เห็นไหมเนี่ยเนี่ยตรงที่มีเลขแปดสิบเนี่ยก็คือวิดีโอนี้อยู่ในส่วน Garena Free Fire Thailand เลยนี่ช่องตรงนี้เลยต้องขออนุญาตกันด้วยนะครับผมอ่ะเครดิตนะครับผมนี่เลยนะครับก็จะมีสองกิจกรรมหลักๆก็คือจะเป็น ในส่วนกิจกรรมตรงนี้นะครับอ่ะก็จะมีในส่วนการ login reward นะครับเพื่อจะรับของฟรีนั่นเองนะครับแล้วก็จะมี skin ปืนทอมสันนะครับผมอยู่ในส่วนกิจกรรม Music Party นั่นเองนะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนตู้ตัวนี้นี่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  <laughs> ตู้หมุนอะไรนะ ตู้หมุนเอ่อ อะไรอ่ะตู้หมุนหาโทเค็นนั่นเองหาตั๋วครบรอบนั่นเองนะครับเป็นแบบนี้เลยแล้วก็จะมีชุดตัวนี้เข้ามาด้วยเห็นไหมเนี่ยอ่าก็จะเป็นชุดฟรีนั่นเองนะครับเหมือนว่าเราหมุนนะครับดวงเนี่ยถ้าเราดวงดีก็จะได้ชุดไปเลยหรือว่าถ้าเรานะครับหมุนได้โทเค็นก็จะเอาโทเค็นไปแลกนั่นเองนะครับสำหรับโทเค็นตั๋วครบรอบนั่นเองนะครับพี่ขอเรียกเป็นโทเค็นแล้วกันนะครับผมนะอ่ะโอเคโอเคเดี๋ยวแป๊บนึงนะนี่นี่เวลาเล่นก็เดี๋ยวพี่จะเปิดวิดีโอให้ดูนะครับอ่ะวิดีโอสั้นๆเราก็จะใช้โทเค็นนะครับมาหมุนมีหนึ่ง spin นะครับแล้วก็มีห้า spin นะครับนี่ห้า spin เนี่ยมีโอกาสที่จะได้เยอะนั่นเองนะครับแล้วก็ spin มีโอกาสที่ได้น้อยนั่นเองนะครับส่วนซ้ายมือก็จะมี reward อ่า overview นั่นเองนะครับก็นี้ก็จะเป็นเหมือนแบบว่าอ่า reward แลกของอะไรสักอย่างนะครับอาจจะเป็นแบบว่าของฟรีนั่นเองนะครับของฟรีแน่นอนสำหรับกิจกรรมนี้นะครับผมอ่ะทีนี้เดี๋ยวจะเปิดให้ดูเวลาหมุนนะครับปั๊บอ่ะเห็นไหมมันหมุนปุ๊บปุ๊บนี่ได้โทเค็นตรงนี้มาปุ๊บเห็นไหมก็จะเป็นโทเค็นสีม่วงแบบนี้นี่นี่ออกมาปั๊บนี่ ก็จะเป็นโทเค็นตั๋วครบรอบนั่นเองนะครับย้ำว่ามีสี่สีนะครับผมแต่ตอนนี้เนี่ยก็คือมีสองสีก็จะมีสีม่วงกับสีน้ำเงินนะครับส่วนสีเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะมันจะมีสีเหลืองแล้วก็สีเขียวไม่แน่ใจว่าสีเหลืองกับสีเขียวนี่เก็บยังไงหรือว่าจะ drop จากการลงเล่นนะครับเดี๋ยวพี่จะมาอัปเดตทีนึงตอนกิจกรรมเปิดวันที่ยี่สิบนะครับผมเนาะแต่ตอนนี้ก็คือมีโทเค็นมาสองสีเลยนะครับมีสีเขียวสีน้ำเงินสีม่วงนะครับแล้วก็สีเหลืองนั่นเองนะครับส่วนโทเค็นตรงนี้ถ้าเราสะสมเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะเหมือนสะสม จิ๊กซอว์ให้เต็มนั่นเองนะครับแล้วก็ขีดซ้ายมือก็จะเป็นแบบว่าขีดระดับนะครับระดับความแบบสะสมนะครับถึงเท่าไหร่แล้วถ้าเต็มสี่สิบแปดน่าจะปลดล็อกอะไรสักอย่างนะปลดล็อกของฟรีนั่นเองนะในส่วนกล่องตัวนี้นะครับผมแล้วก็ในส่วนตู้ตรงนี้นะครับก็จะเป็นการหาโทเค็นนั่นเองใช้ โทเค็นตรงนี้นะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยโทเค็นตรงนี้นะอันนี้น่าจะ drop จากการลงเล่นเหมือนกันนะครับผมเนาะถ้าเดาไม่ผิดนะตรงเนี้ยก็คือใช้โทเค็นตรงนี้มาหมุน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 เพื่อจะได้ลูกตรงนี้นะครับผมเนี่ยอ่ารูปกล่องของรางวัลกลมๆตรงนี้เพื่อจะมาเปิดแลกชุดฟรีๆนั่นเองนะครับเนี่ยเปิดปั๊บก็จะเป็นโทเค็นแบบนี้นะครับนี่นะครับแล้วก็สามารถนำมาปลดล็อกนะครับนี่ปลดล็อกจิ๊กซอว์ตัวนี้ให้มันเต็มนะครับเนี่ยเห็นไหมประมาณนี้เลยนะครับสำหรับกิจกรรมคร่าวๆตอนนี้อัปเดตมาในส่วนช่องทาง YouTube Garena Free Fire Thailand เป็นที่เรียบร้อยนะครับก็คือประมาณนี้แหละคร่าวๆ เลยนะครับการเล่น
Chegou a hora,
การยังไงหาโทเค็นก็น่าจะ
solta o som.
drop จากแผนที่การลงเล่นต่างๆแล้วก็จะเก็บในแผนที่ต่างๆนั่นเองนะครับแล้วก็อาจจะมีภารกิจรายวันให้เล่นนั่นเองภารกิจรายวันก็เป็นเหมือนแบบว่า login ลงเล่น ยี่สิบ นาที สามสิบ นาที หนึ่งชั่วโมง สองชั่วโมงประมาณนี้แหละนะครับแล้วก็จะมีหนึ่งคิว สามคิว ห้าคิว หกคิวว่ากันไปนะครับบอกเลยว่าของแจกเยอะ แน่นอน นะสำหรับกิจกรรมครบรอบ
Chegou a hora,
Free Fire สี่ปีนะครับผมก็จะประมาณนี้แหละมารีวิวคร่าวๆนะครับตอนนี้คืออัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนแรกเห็นแต่เซิร์ฟนอกตอนนี้อัปเดตมาเป็นเซิร์ฟไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ตัวละครก็รับฟรีๆเหมือนกันแต่รับได้ได้วันที่
solta o som.
ยี่สิบแปด นะครับ ยี่สิบแปด สิงหาคมนั่นเองพร้อมปึกเศษปึกคิตตันกันด้วยนะครับแล้วก็จะมีกล่องนะครับรวมพลฉลอง สี่ ปี Free Fire นั่นเองนะครับมาประมาณนี้แหละสำหรับของฟรีมีเยอะมากมายเลยนะครับผมเนาะวันที่ ยี่สิบ ของแจกบอกเลยว่าโคตรเยอะดูดิมีกีตาร์มีระเบิดมีตา มีร่มชูชีพแล้วก็มีชุดนี้เลยนะครับชุดก็ตามที่พี่บอกนั่นแหละนะครับผมก็คือจะเป็นในส่วนตู้นั่นเองนะครับตู้ที่ใช้โทเค็นมาหมุนนะครับเพื่อจะลุ้นรับนั่นเองนะครับประมาณนี้เลยสำหรับคลิปนี้นะครับไม่มีอะไรมากแล้ว เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับคลิปนี้พี่ขอ
Chegou a hora, solta o som.
แปดพัน ไลค์แล้วกันเดี๋ยวพี่จะมาแจกของฟรีเนาะเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ